แพนเค้ก เขมนิจ หลังวิวาห์เป็นภรรยาตำรวจ ปล่อยภาพนี้ออกสื่อหรือแต่งรอบสอง เจ้าแม่รันเวย์ตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะค่ะ สำหรับนางเอกหน้าหมวยแพนเค้ก เขมนิจ ที่นอกจากงานแสดงงานพิธีกรแล้วสาวแพนเค้กยังค่อนข้างได้รับความนิยมมากๆ ในงานเดินแบบถ่ายแบบด้วยรูปร่างสุด perfect สมกับเป็นตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดล สองพันสี่ ล่าสุดสาวแพนเค้กบินไปร่วมเดินแบบในชุดเจ้าสาวแสนสวยถึงกัมพูชา พร้อมแชร์ภาพบรรยากาศสวยๆผ่าน ไอ จี โดยระบุว่าอีกหนึ่งรันเวย์ที่สวยและยาวมากค่ะ งานที่เรารักกับความท้าทายในทุกวันขอบคุณพี่ๆดีไซเนอร์ที่รักทุกท่านนะคะ และ backstage แฟชั่นโชว์ที่พนมเปญกับ สิบ แบรนด์จากไทยดีไซเนอร์ค่ะ รวมตัวอย่างอลังการกับสถานที่สวยงามในพนมเปญเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโชว์ค่ะ